เพราะ
เอา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบคูณกับห้า แล้วลบเจ็ดร้อย
ต้องลบไงต้องลบทำไมถึงลบ
เพราะว่า ซื้อปุ๋ย ใส่
ซื้อไปโอเคโอเค อ้าวคนอื่นดู ตอบข้อไหน ตอบข้อไหน
ด้วย
ยังไม่ตอบ ข้อนี้ยกความดีให้แบมนะครับแบมไปคิดนี้เลยนะ แบมคิดตั้งเลย ก็คูณกับห้าแล้วคูณถูกด้วยนะห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ห้าห้า ยี่ห้าใส่ห้าทดอะไร ทดอะไร
สอง
ทดสองเอาสองไปทดข้างหน้าเมื่อกี้เราคูณห้าทดสองตรงนี้ เนี่ยแบมคิดอย่างเงี้ยแล้วก็ห้าสี่ยี่สิบทดสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองใส่สองทดอีกสองในหลักหน้า แล้วก็ห้าไปหาหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าบวกสองเป็นเจ็ดเนี่ยแบมคิดแบบนี้แล้วก็ มันออกมาเองว่าไปซื้อใช่ไหม นำเงินไปซื้อปุ๋ย มันก็หายไป
ครูคะหนูแทบไม่ได้อ่านหมดเลยอ่านแค่ชื่อ
ฮะ แค่ชื่อ
หนูไม่ได้อ่านอะไรเลยหนูอ่านแค่ข้างหน้าคือชั้นบนสุดแล้วก็ อ่านแต่ข้างล่าง ปุ๋ยแล้วก็ข้างล่างสุด
อ๋อเหรอนั่นแหละพอนำเงินไปซื้อก็ต้องลบเจ็ด ห้าศูนย์แล้วก็เป็นศูนย์เป็นศูนย์นี่เป็นสิบสองอันนี้ยืมไปลบหก สิบสองลบห้าสิบสองลบเจ็ดเหลือ
สองลบเจ็ดเหลือหก
คือนักเรียนครับนักเรียนทำไม่ได้เนี่ยเธอก็ฟังครูไปตองกับมะนาวเนี่ยช่วยครูคิดแล้วก็พูดออกมา มันจะได้มีการส่วนร่วมครูถามว่าสิบสองลบห้าเนี่ยโทษโทษสิบสองลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่
เหลือห้า
ห้าเปล่งเสียงออกมาดิ โอ้มีส่วนร่วมหน่อยดิมานั่งเฉยทำเองก็ทำไม่ได้แล้วแบบเฉลยไม่ฟังแล้วมันจะได้ครับเหลืออะไร
หก
โอ้ ก็หึมแบบนี้ หกพันห้าร้อยก็ตรงกับข้อนี้มันถึงตอบข้อนี้ตอบอ้อม นะก็มีคนแบบนี้นักเรียนครูถามอย่างหนึ่งอ่ะบรรทัดเนี้ย มันเปรียบเสมือนว่าพ่อเนี่ยขายของ ขายของก็เป็นเหมือนกับอะไร
หนักลบ
เหมือนกับเป็นพ่อเป็นอะไร
คูณ
เป็นคนขายเนี่ยเหมือนพ่อเป็นพ่ออะไร
พ่อค้า
พ่อค้าขายไปเราได้เงินเครื่องหมายอะไร คูณนี่ไงเครื่องหมายคูณโผล่มาแล้วคูณเกลือก้อนนี้คูณกับก้อนนี้ มีอันไหนมีคูณบ้าง สองข้อนี้ เสร็จแล้วมันก็นำเงินไปเลยไปซื้อ
แม่มันจะบวก
มันก็ต้องได้เงินมันจะบวกไม่ได้หรอก
มันต้องลบ
มันก็ต้องลบมันก็เป็นข้อนี้ขอโทษเป็นข้อไหน
ข้อนี้
ข้อนี้มันเลยตอบข้อนี้เลยอ้อมเลยนะ ไม่จำเป็นต้องมาแบบนี้ก็ได้ โอ้ย อีกแล้ว ยังยังไม่ต้องทำมิวสิกวิดีโอตอนนี้ ยังไม่ต้องเป่า